ณเดชน์ คูกิมิยะ พร้อมด้วยแม่แก้ว ทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลังสุดหรูอลังการ ญาญ่าร่วมงานด้วยอย่างอบอุ่น ย้ายเข้าอยู่แล้วเรียบร้อยสำหรับบ้านยิ่งเย็น บ้านหลังใหม่ของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่เก็บเงินตั้งใจสร้างไว้อยู่กับครอบครัว และวันที่ 13 พฤษภาคม หนุ่มณเดชน์และคุณแม่แก้ว ก็ได้ถือฤกษ์วันดี วันนี้จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต งานนี้ก็มีบรรดาญาติคนสนิท และเหล่าคนดัง คนบันเทิงอาทิ พี่เอ ศุภชัย แหวนแหวนปวลิสา แดงธัญญา ดิวปิ่นกมล รวมถึงหวานใจคนพิเศษอย่างญาญ่าอุรัสยา ที่มาพร้อมกับแม่ปา มาร่วมงานอย่างอบอุ่นเรียบง่าย บรรยากาศในงานนอกจากจะอบอุ่นแล้ว บ้านหลังงามของหนุ่มณเดชน์ยังสวยอลังการทุกมุมจริงๆ